ผักกาดปลอดสารพิษค่ะ กรอบๆหวานๆสดๆจากสวนเลย นี่จ้ะ น่ากินไหม เอา นี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆดีกว่าเนาะ ต้นใหญ่ๆดีกว่า นี่ค่ะ ผักชีผักกาด อันนี้เป็นผักกาดดอกนะคะ บ้านเฮาเอิ้นผักกาดซ้อมอะนะ สิถอนออกเนาะจ้ะ เพื่อว่าให้มันห่างๆ เพราะมันห่างแล้วคือเวลาใส่ปุ๋ยนะ มันจะสวย มันสิต้นใหญ่จ้ะ หม้องใดที่ถี่ก็คือถอนออกเลย นี่จ้ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ มีผักชีลาวด้วย ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขออวยพรให้แฟนคลับทุกคนมีความสุข มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจกันตลอดมา มีความสุขมากๆนะคะ ก่อนจากไปก็อยากจะฝากว่าอย่าลืมปลูกผักไว้กินเองนะคะ ปลูกเองกินเองปลอดภัยได้ความสุข แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ